ได้ฟังอะไรเขาเลยพี่หยกอ่ะ อุ้ย แม่ พี่หยกหายไปจริงๆด้วย
เฮ้ยป้าสวยแล้วหายไปจริงๆเห็นไหมแม่บอกแล้วว่า อย่าดื้ออย่าดื้อเป็นไง
มิงมิงมาแล้วจ้า
เอาพี่หมิงระวังตกนะลูก
พูด
ออกมาเร็ว ออกมาจากตรงนี้พี่หยกพาน้องออกมา
อันนี้ ออกไปออกไปออกไป
เนี่ยพี่หยกยังไม่หยุดอีกมาพาน้องออกมา
ปล่อยเลย
เนี่ยรู้ไหม เขาบอกว่าถ้าใครเป็นเด็กดื้อนะ จะหายตัวไป
จริงเหรอ
จริง ไม่เชื่อเหรอ
ในพรุ่งนี้เหรอ
ใช่ก็เพราะว่าพูดไม่ฟังนี่แหละเดี๋ยวจะหายตัวไปเลยเชื่อไหม
วันนี้เหรอ
ใช่ เพราะฉะนั้นอย่าดื้ออีกนะ แม่ดูสิ พี่หยกยังดื้ออยู่เลยดูสิพาน้องเล่นบอกก็ไม่เคยฟัง อุตส่าห์หลอกแล้วนะว่าถ้าเด็กดื้อเดี๋ยวจะหายตัวไป
สงสัยพี่หยกเขาไม่เชื่อมั้งป้า
เออ
แล้วเราจะทำยังไงเนี่ยฮะ จะบอกยังไงให้อย่าดื้ออย่าดื้อเพราะว่า
ไม่รู้เหมือนกัน หลอกหลอกเขาแล้วหลอกเขาแล้วเขาก็ยังไม่ฟังอีกดูสิดูสิ
ได้ หรอ
ดื้ออีก เนี่ยดู
ดูสิ
เออ ไม่ได้ฟังอะไรเขาเลยพี่หยกอะ
ป้า
อะไร
แม่มีวิธี
วิธีอะไรอะ
แกล้งไงป้า
แกล้งยังไง
เออเลยนะ
อุ้ย แม่ พี่หยกหายไปจริงๆด้วย
เฮ้ยป้าสวยแล้วหายไปจริงๆเห็นไหมแม่บอกแล้วว่า อย่าดื้ออย่าดื้อเป็นไงล่ะทีนี้หายตัวไปอะป้า ไม่ได้แล้วเดี๋ยวแม่ต้องไปบอกเด็กๆสองคนแล้วนะ
ใช่ เออแต่ว่า
มาเร็ว
พี่แต่ว่าพี่หยกหายไปไหนอะเฮ้ย เด็ก
พี่ยงหายไปไหนอ่ะ
ๆป้าบอกแล้วว่าอย่าดื้อเห็นไหม มันเกิดขึ้นจริงแล้วเด็กๆเฮ้ยแม่
อุ้ย พี่หมิงอะ
ทำไงดีอะทีเนี้ยแล้วเราจะบอก แม่กับพ่อเขาได้ยังไง
เออเรามาทำลูกเขาหายอยู่ที่สวนไดโนเสาร์นี่นะป๊า
ใช่
ไม่ได้ละ เราต้องแม่ต้องไปปรึกษากับพี่หมิงนะ กับตันหยงต้องหาวิธีช่วยพี่โย
แล้วก็ต้องบอกเด็กสองคนนั้นว่าอย่าดื้อด้วยนะไม่งั้นหายไปเหมือนพี่หยกแน่เลย
ได้ได้โอเค
อ่ะ
พี่หมิง พี่หมิงตันหยงแม่จะบอกว่าอย่าพากันดื้อนะถ้าดื้อเดี๋ยวหายไปเหมือนกับพี่หยงแม่ไม่รู้ด้วยนะ อ้าวหมิงไม่เชื่ออีกอะป๊า
อ่ะแม่แต่ว่าเราอ่ะต้องไปตามหาพี่โยก่อนแหละเดี๋ยวให้เด็กๆเล่นตรงนี้ก่อนก็ได้ เราบอกเขาแล้วแหละเขาน่าจะไม่ดื้อมากเนาะ
อืม
จริงเหรอไม่ดื้อมากจริงเหรอดู โอ้ เฮ้ยไปไม่เป็นไรหรอกแม่ไปเราไปตามหาพี่โยกันดีกว่า
พี่หยก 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 อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ไหนเนี่ยหายไปไหนเนี่ย เฮ้ยจะทำยังไงป๊า
ไม่รู้เหมือนกันสิแม่ แย่ละสิงานนี้บอกแล้วว่าอย่าดื้อก็ไม่ฟัง แล้วดูเด็กๆสองคนนั้นสิ
ระวังนะ
เฮ้ยระวังมันตกจริงๆนะเด็กๆลงไปลงไปลงไปโอ้ยพูดไม่ฟังเลย อุ้ย แม่ นั่นไงพูดยังไม่ทันขาดคำเด็กๆหายไปไหนแล้ว
ไหนเนี่ยป๊าดูสิอยู่ข้างล่างมีไหม
อุ้ย ไม่มีหรอกข้างล่างนี่น้ำไม่ได้ลึกขนาดนั้น
หรือว่าจะหายไปจริงๆก็เห็นบอกแล้วไม่ล่ะแม่บอกแล้วว่าอย่าดื้อ แล้วเป็นไงล่ะหายไปจริงๆ
อุ้ย แย่แล้วแม่ลูกเราก็หายอีกคนแล้วอ่ะเอ้ยทำไงดีอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ย
เขินลูก
เราโผล่ตรงนี้ได้ไงเนี่ยเอ้า น้องหายไปไหนกัน เอ้าเฮ้ยแล้วน้องหายไปไหนกันไปตามหาดีกว่า หมีตายง หมีตายงหมีตายงตายง หมีตายง ทำยังไงดีไม่น่าดื้อเลยจะเชื่อลูกกับป้า นี่ตันยงที่ไหนเนี่ยหรือว่า เราเราไม่ปะพ่อแม่เลยดูสิหายไปกันหมดแล้วเด้อดื้อเลย เฮ้ยผมก็จะตกแล้วไปเราควรนี่ แล้วลุงกับป้าจะหาเราเจอไหมเนี่ย โอ้หิวจังเลย
มีอะไรกินไหมเนี่ยแถวเนี้ย
มีอะไรกินไหมเนี่ยแถวนี้ เฮ้ยนั่นพี่หยกเฮ้ยนั่นพี่หยกใช่ไหมตันหยงใช่พี่หยกกัน เฮ้ยพี่หยกมาอยู่นี่ได้ทำไม
ได้ยังไง
ได้ยังไง
เดี๋ยว
ก็พี่อย่าดื้อสิอย่าบอกนะพวกน้องก็ดื้อเหมือนกัน ใช่ไง จะหาพ่อกับแม่เจอไหมอ่ะตอนนี้ว่าหนูก็หิวเหมือนกัน พี่ก็หิว เราต้องไปหาอะไรกินแล้วแหละ อู้ตอนนี้ฝนก็อยู่ตัวแหละพาน้องๆไปหาอะไรกินกัน โอเค อุ้ยนั่นไงกล้วยโชคดีจังเลย ไปไปน้องๆสามคนพอดีเลยพี่หยกไปแล้วได้พี่เอา
โอ้ยหิว
อุ้ยหอมจังเลยอ่ะ โยนแมวเลยโยนแมวบอกเลยเดี๋ยว
เดี๋ยวอุ้ยแย่แล้วแม่ เราจะทำยังไงทีเนี้ย เด็กๆหายกันไปหมดเลย อีโยกับกิ๊กมันจัดการเราแน่เลยอะแม่ เฮ้ยทำไงอะงานเนี้ย งานงอกแล้วไม่ละเรา
หรือว่าเขาเดี๋ยวเขาก็มาเองอ่ะป๊า
มันไม่ได้แม่
มันจะเป็นเหมือนวันนั้นไหม
ไม่ มันไม่ได้ นอกจากเด็กๆอ่ะเขาจะรู้วิธีก็คือเขาต้องดื้อเหมือนเดิมเขาจะได้หายกลับมาป๋าว่านะ ใช่ ไม่รู้ว่าเขาจะคิด
หนามยอกเอาหนามบกนี่เหรอ
ใช่ ไม่รู้ว่าเขา
หนามบกหนามบกอะไรของเขาก็ไม่รู้
เออ นั่นแหละ อุ้ยแม่ เรา เราก็ได้แต่รอแล้วล่ะแม่
โอเคโอเคป๊าเท่านั้นน่ะแม่ไปนั่งรอตรงนู้นได้ไหม
เคไป
เพราะคงอีกนานอ่ะแม่ว่านะ
เคไปไป
อุ้ยน้องๆพี่นึกออกแล้วแล้วต้องกลับไปที่เหมือนเดิมเราถึงจะเจอพ่อแม่กัน อุ้ยนี่ไงเรามาตรงนี้แล้ว อุ้ยนั่นไงแม่ไปหากันดีกว่า
ตันหยอง พี่หยก หายไปไหนมาเนี่ย ฮะ
น้าเปื้อนด้วย
พี่หยกก็น่าแล้วเต็มไปหมดเลยอะแล้วทีนี้พากันหายไปไหนมานี่ทั้งสามคนเนี่ย
พี่อยากไปคุยขยะมา
พี่หยกไปคุยขยะมา พี่หยก
เอา
หนังคนเกิด
ไปคุยขยะมาเหรอพี่หยกทำไมถึงไปคุยขยะ
ไม่มีข้าวกินหรอก
ไม่มีข้าวกินอ่ะว่าแต่ว่าพวกหนูหายไปไหนกันมาแล้วทำไมกลับมาได้เนี่ย
อะดื้อเอากลับไปดื้อเหมือนเดิมพี่ก็มาวับที่เดิม
เหรอ อ๋อ ดื้อเหมือนเดิม
นั่นไงป๋าบอกแล้วเหมือนที่ป๋าว่าไว้เลยดีนะพี่หยกฉลาดเนี่ยเพราะว่าพี่หยกกินกล้วยทุกวัน
เออใช่ป๊า
ใช่แม่
เหมือนนั่นน่ะ
เกือบไหมล่ะแม่
อืม โอ้ย
แม่ก็นั่ง
จำไว้นะ
รอตั้งนาน
จำไว้นะเด็กๆไปที่ไหนก็อย่าไปดื้อนะรู้ไหม เจ้าของที่เขาไม่ชอบหรอกคนดื้อมันเสียงดังรู้หรือเปล่า
รู้สิ
เออ
อย่าลืมกดติดตามช่องอาหมิงหมิงทีวีนะคะพี่บุยอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดแชร์นะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยค่ะบุยบุย
เด็กดื้อก็เป็นเรื่องปกตินะครับแต่ก็อย่าดื้อให้มันมากเกินไปนะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง AmingmingTV ด้วยนะครับยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบายบายบุยบุย บอกแล้วว่าอย่าดื้อพี่ยก